ผลง,ง,งานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตตรามาถึงของคุณสรัญธพรค่ะสวัสดีค่ะไปผ่าตัดเปลี่ยนจอประสาตาเพราะอ,อะไรครับพบว่าจะไปตัดแว่นนะคะว่าไม่ค่อยเห็นนะคะแล้วตกลงพบว่าพอตัดแว่นเขาบอกว่าตาคุณยังไงก็ไม่รู้มีมีปัญหาแล้วล่ะให้ไปพบพแพทย์เถอะ คือตอนแรกเนี่ยจะไปตัดแว่นสายตาว่าตาเราไม่่อยเห็นมองไม่ค่อยเห็นสั้นหรือยาวฮะตอนแรกมันมันคล้ายมีกระจกมาเราเราก้าวไปถึงมันไม่ถึงอย่างเงี้ยฮะแต่เราถึงแล้วลอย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 คือเท้าเนี่ยแทนที่จะเหยียบแล้วเรานึกว่าถึงพื้นจะหมายมาถึงว่าเราถึงแล้วแต่ว่าเรานึกว่ายังไม่ถึงแล้วกระแทกซะหน่อยหนึ่งโอ้เหมือนเหมือนสายตาเลนมัน คนละระดับกันอย่างนั้นจนกระแทกบ่อยๆครั้งก็เอ๊ะไม่ค่อยดีแล้วไปพบแพทย์ดีกว่าไปตัดแว่นก่อนแล้วก็ไปตัดแว่นคนนี้เขาบอกว่าใช่ตาเขาบอกว่าไปหาหมอเพื่อพบสูญแพทย์ดีกว่าแล้วไปพบเ็าบอกว่ามันมันมีรูไปแล้วค่ะตาซ้ายน่ะมีรูแล้วรูคือเนจอประสาทนะคะมันโบอ๋อฮะสาเหตุคุณหมอบอกไหมครับไม่จชไม่ไม่บอกนะคะว่าเขาบอกว่าอาจจะใช้สาตามากเกินไป คุณชลันทพรทําอะไรครับทํามาเยอะไม่ไม่ไม่น่นอนก็ค้าขายฮะค้าขายเมีมีพฤติกรรมอะไรที่มันเสี่ยงต่อดวงตาเราไหมีเช่นต้องจ่องแสงแดดใช้เครื่องจักรทำเป็นช่างอ็อกเหล็กว่าขายของอยู่ตามห้างอย่างเงี้ยนะฮะก็ขายของปกตินะมีมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับสายตาไม่ไม่มีฮะไม่เคยล้มไม่เคยอะไรด้วยฮะแต่ว่านอนน้อย นอนน้อยคือดูแลแม่ค่ะแม่เป็นอมกพแลับนอน้่ะพักผ่อนน้อยแค่นั้นเองสองชั่วโมงต้องตื่นพลิกแม่พลิกแม่เงี้ยค่ะแต่เป็นข้างเดียวเป็นข้างเดียวค่ะแต่ข้างนี้ก็เป็นเต้ากระจกนิดหน่อยต่อไปจะต้องผ่านอันนี้นะครับสันนิษฐานว่ามันจะเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมฮะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวค่ะะอนญคะเข้าใจว่าเป็น การเสื่อมของจอรับภาพอะฮะจอภระสาตานะะี่ยนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเกิดการเสื่อมได้ ซึ่งเสื่อมเนี่ยอาจจะเสื่อมตามอายุก็ได้หรือเสื่อมเนื่องจากได้รับแสงแดดมากเกินไปได้รับควันบุหรี่เยอะเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีมันมีปัจจัยหลายอย่างแต่ไม่มีไม่มีข้อเสียงอย่างที่อาจารย์บอกมีไหมฮะไม่มีค่ะไ,ไม่ได้ค<ม>่นะบุหรี่เลยก็ไม่ได้ใกล้ชิดอะไรพวกนี้เออแปลกดี <c oughs> เหมือนกันนะฮะอ่ะว่าเป็นความเสื่อมแล้วกันนะอาจจะเกิดจากสาเหตุ <c oughs> เพราะวลามันเสื่อมเนี่ยเราก็ไม่รู้เสร็จแล้วคุณหมอแนะนําให้ทําอะไรฮะ เขาบอกว่าต้องเปลี่ยนจอประสาทน่ะค,คือต้องตัดใหม่เลยเปลี่ยนเหมือนเอาหนังไปแปะไว้อะฮะเปลี่ยนจอประสาทตาจ,อ,จอประสาทตาจ,อ,จอประสาทตาฮะเออผมก็อธิบายภาพไม่ชัดเจนด้วยจอมันเหมือนกับจอหนังไหมฮะอาจารย์คือมันเป็นที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกเรติน่าออ๋ตัวร<า>ับภาพอเป็นจอรับภาพซึ่งจอรับภาพอันนี้มันจะมันจะเหมือนลอยๆอยู่บนที่เขาเรียกวุ้นน้ำตา เพราะฉะนั้นก็คือว่าสาเหตุของการเสื่อมเนี่ยหรือว่าถ้ามีปัจจัยอะไรเข้าไปเนี่ยเขาพบว่ามันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกขึ้นมาโดยเฉพาะตรงกลางของของจอประสาตา<อ>ที่เขาเรียกแมคคูล่านะคะ<ม>ตรงนั้นอ่ะมันมักจะเสื่อมง่าย<ม>แล้วก็มันจะมีเส้นเลือดเนี่ยงอกออกมาเพราะฉะนั้นทำให้เรามองภาพเนี่ยเราจะเห็นภาพตรงกลางเนี่ยเลือนลาง มันจะไม่ชัดหรือบางคนอาจจะเห็นเป็นจุดดําไปเลยคือไม่เห็นอะไรเลยทีส่สงกดอย่างนั้นใช่ไมหมคะคือบางรายก็อาจจะเห็นภาพเช่นถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสหลายๆอัน<ะ>อย่างเงี้ยนะคะเขาจะมองเห็นรอบๆแต่ว่าตรงกลางนี่มันจะบิดเบี้ยวแบบเนี้ยนะคะ,ะทีนี้ที่บอกว่าเปลี่ยนจอประสาทตาเนี่ยในความเป็นจริงมันเปลี่ยนไม่ได้จอประสาทตาเรามีอันเดียวครับ แต่เข้าใจว่าหมอเขาใช้คำพูดเพื่อให้ฟังง่าย mm hmm. แต่จริงๆเวลาผ่าตัดเข้าไปเนี่ย mm hmm. เขาผ่าตัดเข้าไปเพื่อที่จะไปเอาเส้นเลือดตรงที่งอกออกมานั่นนะตัดอันนั้นออกไปหรือเขาอาจจะรักษาโดยการใช้แสงเลเซอร์ไปทำลายไอพยาธิสภาพอันนั้น mm hmm. ไปปรับพยาธิสภาพอันนั้นให้ดีหรือ <จะ S 2> บางบาทีค่ะ,ะแล้วก็มันจะต้องเปิดตาเข้าไปนะ mm hmm. แล้วก็เย็บปิดแต่บางรายอาจจะ ไอตัวเรติน่าเนี่ยมันอาจจะลอยออกมาเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้แสงเลเซอร์เนี่ยยิงเพื่อให้มันเข้าดันติดเข้าไป,ไปอยู่กับที่เหมือนเดิม<อ><อ>กรณีนี้ก็ไม่เห็นเลยเหมือนกันฮะมันเหมือนเรามองภาพทิศตรงกลางกลางก็ไม่มีจะมีแสงรอบๆอบเฉยๆรรตรงกลางจะโเลยำไปเลยใช่ใช่ค่ะ โอ้โแล้วยังไงฮะหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดต้องผ่าตัดค่ะแล้วครึ่งปีที่แล้วล่ะค่ะครึ่งปีที่แล้วเพราะมาครึ่งปีที่แล้วเองแล้วทํำยังไงฮะทาไมอ่ะผ่าตัดก็คือก็ทั่วไปก็ผ่าฮะผ่าก็ไม่น่าจะมาเจอกับบิมได้อ๋อพอดีคุณแอนอัญชลีนะคะเขาแนะนําอยู่พอดีน้องชายเป็นอันลิสิตดวงก็เลย เอาไปให้น้องชายทานก่อนอ่าให้น้องชายาทานที่สีดวงอ่าว่าน้องชายเขาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าน้ำมันคุดเนี่ยเคยเมื่อเด็กๆอ่ะเป็นแผลแล้วแม่เขาเอามาทาให้อะะเป็นยายาเปลือกอ่ะแสะดงว่าเป็นเด็กกรุงเทพเด็กต่างจังวัด <laughs> แล้วตกลงมันหายเราก็เลยแน่ใจคะว่ามันน่าจะเป็นแก้เสบได้เราไปทานยาแก้เสบมากๆเดี๋ยวมันจะปวดท้องเมื่อก่อนเคยเป็นโรคกระเพาะเหมือนกันฮะก็เลยทานตัวนี้ทานน้ําทานน้ําคือสันนิษฐานจากการที่น้องชายเนี่ยทานน้ํามะคุสแล้วดีขึ้นอาการลิสีดวงดีขึ้นแห้งอะไรอย่างนี้คุณคุณสรันธพรก็เลยคิดว่าถ้าตัวเองเนี่ยเกี่ยวกับตา ก็น่าจะช่วยได้ะหลังจากผ่าตัดแล้วก็เลยถึงทานอ๋อคือหลังจากที่ไปหาหมอแล้วแล้วพวมาทานใชเหมือนเดินเดินทานวานนี่เองค่ะทานที่อะไรฮะทานคิดว่ามันแก้อักเสบได้มันจะได้ติดแผลที่มันผ่าแล้วเราจะได้ติดเนี้ยแสดงว่าหลังจากผ่าแล้วยังไม่ได้ทานเลยตอนตอนผ่าถึงได้ทานตอนก่อนนั้นก็ให้น้อยทานไม่มหมายถึงว่าพอผ่าเสร็จแล้วเนี้ยทานเลยทานเลยทานเลย สั่งไม้รอเลยสั่งไม่รอเลยเข้าใจว่าจะช่วยทําให้แผลติดเร็วขึ้นติดเร็วแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแก้อักเสบเราเคยอ่านในใบปลิวแล้วแหละแก้อักเสบได้สองเท่าสามเท่าตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมถามก่อนคุณหมอแนะนํำไหมว่าหลังผ่าแล้วมันจะมีอาการอะไรยังไงใช้เวลาพักฟื้นนานแค่ไหนให้ให้นอนฟั่มหนึ่งเดือนค่ะนอนฟั่มเฉยๆหนึ่งเดือนไม่ลุกไปไหนเลยนอกจากทานข้าวกับข้องน้าคุณก็คุณก็ต้อง ให้ให้ค้างไว้อย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าแผลเย็บแล้วมันไม่ติดหนึ่งเข็มคุณก็ไม่สันมากมองเห็นแล้วคุณก็หมดเลยหมอบอกหมดเลยเราก็ใจไม่ดีโอ้คุณหมอบอกว่าถ้าหลังผ่าตัดไอ้จอประสาทตาที่ว่าที่คุณหมออธิบายนะฮะต้องนอนคว่ำอย่างเดียวหนึ่งเดือนจลุกขึ้นมาทานข้าวได้อย่างเดียวห้้องนทำงานไม่ได้ไม่ได้ค่ะแล้วคางต้องต้องให้ติด คือฟัมฟ่มไวอะค่ะฟั่มไว้เขาจะมีแก๊สนะฮะใส่ไว้นีเนี้ยดำดำมีมีอะไร<ม>ครอบปิดไวแก๊สเหลืออะไรฮะหมอเจ้าก็ดำดำฮะต้องอย่างเนี้ยคืออันนี้เป็นลักษณะที่หลังผ่าตัดเนี่ยนะคะคอย่างที่บอกเอาไว้ว่าเรติน่าเนี่ยมันมีวุ้นอยู่ข้างหลังมันลอยลอยอยู่เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่เข้าที่ใช่ไหมค,ครับ,รบการที่เขาให้นอนคว่ำลงไปก้มคอลงไปอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เขาก็จะใส อะไรที่เขาเรียกแคทอะไรสักอย่างเนี่ยเข้าไปเนี่ยอันนี้มันจะดันให้ไดติน่ากลับเขา้าเข้าที่โอ้โหแต่มนุษย์เราก้มหน้าอย่างเดียว<ม>เกือบเดือนนึงเดือนนึงค่ะนอนนอนฟ้ามอย่างเดียวหาช่องไว้ให้ใหายใจหน่อยเดียวกันเนี่ยโอห้หลังจากนั้นต้องไปผ่าตัดจมูกใหม่ไม,<อ>ม่มีช่องมมีช่องอ๋ออันนี้ทรมานอย่างหนึ่งนอนะโอ้โหทรมานมากมากเลยอะ สวดมนต์แล้วเท่าไหร่เยอะแยะไม่หายก็เสร็จเลยเราไม่เห็นแน่ละบอดเลยบอดเลยใจเสียคือตอนนั้นหมอบอกเลยว่าถ้าเข็มไอ้ที่เย็บไปเนี่ยที่ทําไปเนี่ยถ้าไม่ดีขึ้นเข็มเดียวคือโบ๋เลยไม่เห็นละอุ้ยห้าสิบห้าสิบเลยนะจิตก็ไม่ดีแล้วค่ะช่วงนั้นใจไม่ดีละว่าเราคงจะไม่เห็นจะแล้วละอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอผ่าเสร็จออกมาปั๊บกินเลยกินเลยค่ะกินอะไรฮะ กินน้ำนะคะกินบีมบีมร้อยที่ทานน้ำอย่างเดียวค่ะเชื่อตอนแรกเชื่อในน้ําดื่มยังไงฮะวันละวันละครึ่งถุงเอ้เช้าเช้าครึ่งเย็นครึ่งอ๋อเช้าครึ่งซองจ้ะคือตอนแรกเอาไปแค่หกถุงเนี้ยแต่ทานให้ได้เจ็ดวันหานหน่อยหนึ่งอ๋อเฉลี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยใกล้ใกล้เจ็ดวันแต่วันแรกอ่อวันแรกอย่างหลัเช้าครึ่งเย็นครึ่งใช่ไหมวันล่างหลังหานให้มันได้เจ็ดวันอ่าไม่เป็นไรฮะเรื่องการดนการพี่เชษไม่ว่าฮะ ไปคิดว่าระบบขับถ่ายได้ไงฮะมันจะได้หันหันแล้วก็ทานแค่นั้นก่อนแล้วพอดีไปพบหมอก็นัดอีกมันได้เก้าวันเองอะฮะจากวันที่ยี่สี่ถึงวันที่สามหมอนัดให้ให้ไปพบอีกนะฮะว่าไปดูไปดูมันดีเลยฮะไม่แดงไม่อะไรแล้วหยุดเลยเหมือนกันหยุดเลยนี่หมายถึงหยุดเลยนะบีไม่ทันละหายแล้วอะ นี่กี่เดือนกี่วันนะฮะเจ็ดวันเจ็ดวันทานเจ็ดวันแต่เก้าวันไปหาไปพบแพทย์ไงฮะไม่แต่ทานไปเจ็ดวันแล้ววันที่เก้าวันที่เก้าไปหาไปพบแพทย์ละถ้าก็เว้นวันหนึ่งหมอบอกว่าต้องนอนอย่างน้อยดึงเดือนจ้ะแต่เจ็ดวันของคุณเนี่ยเออเก้าวันของคุณเนี่ยไปหาหมอหมอบอกติดดีแล้วโอเคแล้วดีเลยโอเคไม่บอดหาไม่บอดแล้วแผลนี่สนิท แผลที่เย็บมันแผลเหมือนแห้งเลยอย่างเงี้ยแต่ซึ่งคนอื่นไปข้างหน้าเราสองคนเนี่ยในเคสวันเดียวกันผ่าตัดวันเดียวกันหากแอบดูกันเอาเปิดมาดูหน่อยสิแดงเละอยู่เลยอ่ะคนอื่นอ่ะแดงยังแดงทุกเส้นเลือดเลยอ่ะแต่เวลาผ่าตัดเขาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับไอผิวหนรอบดวงตาถูกไหมในในตาเขาวก็จะแดงจ้ะเปลือกเนื้อก็จะเขียวๆแต่ในตานี่มันจะแดงเนี่ย เส้นตาเลือดเจ็บเล็มฝอยขาเนี่ย <อะ S 2> เขาต้องควักออกมานะคุณเล้ครับคุณเล่นครับผมก็ไม่ใช่หมอไม่ทราบเหมือนกันเพราะอะไรครับอาจารย์ไม่ใช่ครับครับก็ช<ม>่วยต้าการอักเสบก็แค่นั้นนะครับถ้าใครนั่งฟังผมบรรยายตั้งแต่ต้นตอนที่ผมแสดงกราฟของคนที่กินน้ําม,มังคุดวันละหนึ่งซองเป็นเวลาสิบห้าวันครับเราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของทีเรกูเลเตอร์จำได้ไหมครับ ที่เรียกว่าทีเร็กเนี่ยที่มันจะไปตัวเป็นตัวควบคุมไม่ให้มีการเพิ่มขึ้นมากเกินไปของ g H 1 g H 2หรือ g H 1 7ครับซึ่งถ้าหากมันเพิ่มขึ้นไปปุ๊บมาาเกิดอาการภูมิแพ้อาการแพ้ภูมิตัวเองได้อาการอักเสบก็คือ,อาการแพ้ภูมิตัวเองอยา่างนึงเมื่อมันมีการเพิ่มขึ้น,นทีเร็กมันก็ควบคุมค,ควบคุมไม่ให้มีมีอาการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วย ก็คือประสิทธิภาพของน้ำมัคุชในการสร้างทีเรกูเลเตอร์นะครับแล้วก็ทําให้อาการอักเสบนั้นหายไปอย่างรวดเร็วจริงๆประสิทธิภาพของน้ำมัคุชที่ทําให้ร่างกายต่อต้านการอักเสบได้อย่างรวดเร็วเนี่ยมันนอกจากว่าผ่านระบบภูมิต้านทานคือเม็ดเลือดขาวแล้วในน้ำมัคุชเองมันก็มีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า GM 1วันนะฮะจีเอ็มวันซึ่งประสิทธิภาพในการลดอาการอักเสบเนี่ยมันสูงมากอย่างที่อ่านในใน ในโบชัวนะครับเป็นสามเท่าของแอสเพรินซึ่งจริงๆคนที่ทดสอบตรงนั้นอ่ะนะฮะก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคือคนคนนี้นะฮะส่งต่อไม่เจียมวันเจียมวันค่ะก็เข้าใจว่านอกจากฐาน้มังคุดแล้วหมอให้ยาอย่างอื่นหรือเปล่าไม่ค่ะมีมียาหยอดสองตัวคือยาหยอดนะมันจะมีอ ยาต้านการอักเสบด้วยนะแล้วก็มียาฆ่าเชื้อด้วยป้องกันการติดเชื้อมันก็ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเพราะ G ี1วันก็มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะแต่ได้ประสิทธิภาพมากกว่าเพราะเมื่อเทียบกับผู้ป่วยอีกสองท่านถูกไหมฮะที่ไปหาพ,พร้อมๆกันใช่ค่ะคนอื่นยังตาแดงมากๆเลยในใน,ในเส้นตาแดงอ,ะ<ม>อ่ะผมผมอยากจะขอถือโอกาสนี้พูดให้ชัดครับพูดให้ชัดว่าถ้าสื่อออกไปแล้วอย่าให้เข้าใจว่า น้ำมันคุ้งของเราช่วยแก้ไขอาการไอจอประสาทตาเสื่อมอไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลยเเกียยวันลของเราแค่แก้ไขอาการอักเสบหรือช่วยให้อาการอักเสบมันหายเร็วขึ้นแค่นั้นเองเพราะนั้นถ้าครจอตาเสื่อมแล้วมากินน้ำมังคุดไม่ช่วยไม่ชุบไม่มีข้อมูลใดๆที่บอกว่าช่วยนะครับโปรดไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะการแพทย์ก็ต้องยังให้ต้องการแพทย์บางสาขาในการรักษาทุกวันนี้ปกติ ค่ะก็ปกติแต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีข้างนี้ค่ะอีกข้างนึงอ่าอันนี้กระจกต้อกระจกก็เลยแต่ไม่กลัวแล้วล่ะไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเอาได้ละได้ของดีไปแล้วนะฮะทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมก็ทานสีเขียวนะคะก็มาทานเป็นแคปซูลอ่าอะไรนะฮะกาซินเนียกาซินเนียอาจารยผมถามนิดนึงเป็นข้อมูลความรู้ประเภทแคปซูลกับน้ําที่อย่างของคุณสรันตพรทานเนี่ยเอ่อถ้าทาน ของของคุณชนทรพทานครึ่งสองถ้าแคปซูลต้องทานยังไงให้ให้ได้ประสิทธิภาพเท่ากันไหมฮะมมีสูตรมีสูตรนี้ไหมฮะเออไม่มีนะฮะก็คือน้ำประมาณประมาณน้ำก่อนนะกินควบควบร่วมด้วยช่วยกันได้ควบกันได้จริ่งเร็วใหญ่อ๋อิ่งเร็เรวใหญ่แต่แตจะยังหนึ่งอย่างใดเออแล้วแต่อาการะอืมแล้วแต่อาการอย่างกรณีอย่างนี้ก็คืออักเสบเท่านั้นนะ วิธีง่ายที่สุดก็คือไปเพิ่มทีเรกูเลเตอร์แล้วปลอดภัยที่สุดด้วยซึ่งกร<ล>ป็น้ํนนากรณีกับตาเนี่ยนะครับครับมันปลอดภัยที่สุดคือใช้น้ําประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์กับน้ํากับแคปซูลต่างกันไหมฮะแล้วแต่อาการครับอย่างกรณีอย่างเนี้ยเราต้องการแค่าการอักเสบใช่ไหมครับ,รบผมก็คิดว่าแค่น้ําก็น่าจะพออน้ําก็น่าจะพออ่ะก็ได้ความรู้กันไปครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ